สวัสดีครับ everybody. What is it? This food? What's the name of this?
ยำวุ้นเส้น
ยำวุ้นเส้น
อืม
Okay.
สมศรีจะมายำวุ้นเส้นให้จาคอบจาคอบสบายนะคะ อันนี้ซื้อต้น celery มาบ้านนี่เปิ้นกินใบมันเนาะเปิ้นกินแต่ก้านมันฝรั่งมันชอบกินก้าน แต่เราอะชอบกินใบ ต้นนี่ก็ประมาณ 75 บาทมะเขือเทศ วันนี้จะยำวุ้นเส้นนะคะ ใส่ชูรสลงไปเจ้า แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ แต่ละสูตรก็ไม่เหมือนกันนะคะ สูตรไผสูตรมันเนอะใส่น้ำตาลเจ้า บางคนเปิ้นจะเคี่ยวน้ำตาลเนาะแต่สมศรีไม่ได้เคี่ยวเจ้า ใส่แบบนี้เลย ใส่น้ำกระเทียมดอง เจ้าเขาบอกไข่จิ้มมาคือเป็นจิ้มเหีย <laughs> ใส่ซอสมะเขือเทศเจ้า อันนี้แล้วแต่ความชอบนะคะ เดี๋ยวคนจะถามทำไมถึงใส่ซอสมะเขือเทศ มันจะได้มีสีสันแล้วก็มีรสชาติเจ้า อันนี้ซอสพริก ใส่ลงไป ใส่มะนาว เม็ดมะนาวร่วงลงไปก็หยิบขึ้นมาเจ้า เอาออกแล้วนะก็ยังมีอยู่ อันนี้ก็สูตรใครสูตรมันน่ะเนาะ คนทุกอย่างให้มันละลายเจ้า ใครชอบรสชาติไหนก็ชิมได้เลย ยังได้ใส่พริกแต่นะเนี่ย ใส่แต่ซอสพริก อันนี้ใส่หอมแดง เซลเลอรี่ แล้วก็มะเขือเทศ แล้วก็พริก สมศรีซอยพริกสดใส่ลงไปในนั่นแล้วนะคะ ใส่ซอสพริกเพิ่มอีกนิดนึง ใส่วุ้นเส้นกับกุ้งหมูสับลวกแล้วนะคะ ถ้าใส่ใบตองโอบ้านเฮาอะเนาะ มันจะหอม อันนี้มันก็หอมเหมือนกันนี่เตอะชิมดูรสชาติเป็นยังไง โอเคแล้ว แต่ก็ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่เผ็ดหนักกำดี เดี๋ยวจะครอบกินได้นะคะ จะครอบชอบใส่ เอาใส่ในถ้วยเนาะ ถามว่ากินหมดหรือไม่หมดเจ้า บางครั้งก็หมด บางครั้งก็ไม่หมด ใส่ถั่วลิสงโรยหน้า แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยยำวุ้นเส้น
I know. Not strong husband when I'm only นิดหน่อย sick, but I act like I'm about to die. I know <laughs> that. I'm like it's Oh, and only have a little bit cold.
What's wrong? Okay.
Not so sick, not so bad, but I act like.
How? โอเคไหม
Mm. เผ็ด
เผ็ดเหรอ
Mm.
เอา I think ไม่เผ็ด
You think my bad? Some no, I just got piece of chili.
Maybe you eat chili.
Oh.
Maybe you eat chili, I think.
Mm.
โอเคไหม
Mm. My pet.
ไม่เผ็ด เราไม่ได้เปิดไฟนะคะ มืด สีมืดมืด
I say you make too much food,
อืม
and you say eat first before I complain.
Yes.
I not complain.
No, not too much yet. That only that. Okay. Have left little bit, that's okay. Before not enough, you eat.
Mm.
เวลาทำกับข้าวเจ้าคอปจะบอกว่า เธอทำกับข้าวเยอะ พี่สมศรีทำถ้วยเดียว <laughs> เก๊กหัวกินหมด FC กับว่าสมศรีทำกับข้าวน้อย เจ้าคอปจะอิ่มเหรอ
สวัสดีครับ everybody. What is it? This food? What's the name of this?
ยำวุ้นเส้น
ยำวุ้นเส้น
อืม
Okay.
ยำ cook.
Yeah. Yes, I thought ผัด
ผัด also cook. <laughs>
Yeah.
ก็ cook not same. ผัด cook with
Fire.
Hot ยาไฟ that one.
ยำ
ยำ cook outside.
Cook cold.
อืม
Mm.
เอา
You have to eat some of this. You cannot just eat.
No, I'm not eat. You eat first after I do for myself, don't worry.
Mhm.
You eat cat.